กราบสวัสดีครับมาพบมาพ้อมาเจอกันคือเก่าครับเพื่อนๆกับ ผมมนัสวิน ช่อง YouTube ครับ กินข้าวเช้าครับผม ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกฟัก ฟักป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 กใส่หัวหอม นี่หอมบัวหอมชีหอมป้อมพี่น้อง กับผักกาด ผักกาดขาว แซ่บๆน้ำกันครับเช้านี้ครับ อากาศเย็นๆหนาวๆ กรุงเทพก็อากาศหนาวครับ ยามมื้อเช้า สายๆมาฮ้อน หอมป้อม อากาศหนาวเย็นกินผักเยอะๆ บ้านเฮาปลูกกินเองยังดีพี่น้องผักกาด ปลูกกินเองนานี่ปลูกง่ายผักหน้าหนาว ปลูกง่ายโตเร็ว ผักหน้าหนาว ผักงามงาม ครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม ลาบปลาครับ แซ่บๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย